ปะลุง สบายดีปะลุงเบิดสุขุสุคน หลานก็มื้อเช้านี่ก็ ว่าสิไปงานดองปะลุง ก็เลยแม่น้องแคน จักว่าแนวใด มีแต่ว่าสวยสวยแล้วก็เลยหลานก็ยังบ่ทันสวยปานใดดอกหลานก็เลย สวยหน้าบ่ทันแล้วหลานก็ยากลูกแหน่ปะลุง เพิ่นก็เลยไปปาหลานนี่ พากันไปกับน้องเปติ หลานก็เลยเป็นห่วงหลายสิ่งหลายอย่างแหละปะลุง เพราะว่าตอนนี้ก็น้องแนนก็อยู่นาผู้เดียว ซ้ำผู้เดียวแหละได้ยินข่าวว่าเปติ อยู่นำก็ไปนำแม่จักมาแล้วบ่หรือแนวใดหลานก็ยังบ่รู้ หลานก็เป็นห่วงควายปะลุงควายก็หลายมื้อแล้ว เขามาเฮาก็หาเห็นกับปู่เพิ่นเลี้ยงไว้ให้ เพิ่นก็บ่มีถังใส่ปะลุงหลานก็ยืมถังปู่น่ะออกไปใส่ทำบ้าน ได้ถังหลานก็เอาเข้ามาเฮาก็ฮอดเมื่อกี้ แล้วก็ หลานเอารถไถเข้ามา กับน้องแคนปะลุง เพิ่นกำลังสิกินข้าวน้องแคนนี่คือพ่อหลานปะลุง นี่คือทาง นี่เป็นลิง แต่ลูกยังน้อยปะลุง หลานได้พาเพิ่นไปหาขี้ซี เพื่อความทุกข์ยากนั่นแหละปะลุงความสู้ซน ให้ครอบครัว หาเลี้ยงหาเลี้ยงครอบครัวแหละปะลุง <coughs> หลานก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อปะลุงที่ช่วยหลานมาตลอด ผลักดันหลาน <coughs> หลานก็เป็นไอปะลุง ผลักดันหลานขึ้นจากความทุกข์ยาก หลานก็เข้ามาส่องควายเป็นห่วงปะลุง ควายหลานก็สิอึดหญ้าแหน่ ก็สิจ่อยแหน่ปะลุง ควายสองตัวเงินที่ปะลุงฝากมาให้นั่นแหละ หลานก็ จูงเข้ามาผูกไว้อยู่ห่มปะลุง อยากให้แม่เบิ่งให้ ว่าเข้ามามื้อนี้ก็หลานก็ เอารถไถเข้ามาก็เอา ควายก็มือ เข้ามาก็หลาย <coughs> คิดหลายอย่างปะลุงเป็นห่วงน้องแนนนี่ปานนี้ หลานก็อยากออกไปแล้วแหละสิออกไปแล้ว เขามาเจาะควายปะลุงหลานก็คันสิเอาเมือก็เมือบ่ได้ เพราะว่า เจ้าหน้าเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานก็บ่ทันแล้ว หลานปล่อยไว้คราวเดียวเพิ่นเพิ่นลักเข้ามาปะลุง หลานเมื่อยก็เลยว่า ยังบ่ได้เอาออก ตอนแรกๆว่าสิไปงานดองก่อน และไปงานดองแล้วมาแล้วสิมาเอาควายหลานว่า พอดีบังเอิญแม่น้องแคน บ่ท่าหลานก็เลย มาพี่ก่อนปะลุงเพราะว่าเพิ่นหาเบิดช่อง นี่พี่ชายคนโต เพิ่นก็ไปเฮ็ดงานปะลุง น้องแคนสบายดีปะลุงลูก อันนี้คือน้องแคนปะลุง แล้วก็น้องโดนัท น้องนัน เขาก็กินข้าวแล้วปะลุง อันนี้คือน้องนันปะลุงน้องนัน น้องนันเอ้ยนอนปะลุง นอนเบิ่งโทรศัพท์ ภาษาเด็กๆนั่นแหละ ถือยาไว้ลูก ถือยาเด้อ หวานนั่งดีๆหวาน อืม พากันนอนเมื่อยไปเลย อันนี้ก็สิเป็นเฮือนน้องเฮือนน้องสาวเฮือนเอื้อยปะลุงเพราะว่าพ่อเพิ่นก็บ่มีดอก เพราะว่าเพิ่นก็ อยู่นำเอื้อยใหญ่ปะลุงเพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้อยู่เอื้อยใหญ่เพิ่นก็ เพราะว่าทำบ้านก็ไปหาเงินทำบ้านนั่นแหละความทุกข์ยากนั่นแหละปะลุงเฮือนหลังนี้ก็ เป็นเฮือนน้องสาวเพิ่นก็ไปหาเงินกรุงเทพ เพิ่นก็ได้เฮือนแล้วปะลุงหลานก็ได้ อันนี้คือหลานมาทำปีปีแล้วนี่ปะลุง มาสาบให้เพิ่น ทั้งในและทั้งนอก หลานสาบเพิ่นจ้างหลานก็เลยมา เฮ็ดให้เพิ่นปะลุง พอได้เงิน ค่าใช้จ่ายนั่นแหละปะลุง บ้านหลานก็สิคอยทำเอาแบบนี้แหละปะลุง หลานก็สิซื้อปูนซื้อหินซื้อทรายมาเลย ร่างกายสมบูรณ์ <coughs> สิคอยทำไปปะลุง ทำก็ทางนอกทาง แต่เพิ่นก็ยังบ่ทันแล้วดอกนี่ก็ เพราะว่าลูกเพิ่นบ่ได้ไปนำ ลูกก็ยังน้อยปะลุง ตกได้ลูกน้องโดนัท ปุ๊บ แบ่ปูปะลุง เห็นเหาะสองโตว อันนี้คือลานมาทำปีก่อนปะลุง มารับจ้างเพิ่น เพิ่นก็บ่ทันแล้วบ่ทันลงสีดอก พอได้เฮือนอยู่ พอได้เฮือนอยู่ปะลุง หลานก็ ขอบุญขอบคุณหลายๆเด้อทาง เอฟ ซี ทั่วไปทุกทั่วประเทศ ที่เขาชื่นชมหลานก็ ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อที่ผลักดันหลานขึ้นจากความทุกข์ยาก หลานก็ความใส่ใจก็คือทำบ้านนั่นแหละป้าลุง หลานก็ ภูมิใจในชีวิต นี่เพิ่นกำลังกินข้าวป้าลุง สบายดีป้าลุงนะ
สบายดีป่ะลุง
เพาะนั่งเลยดิ
ข้าวเด้อปลาลุงเด้อกินข้าวลุงเด้อ
นั่งจบดีแน่พ่อเฒ่า
ร่ำรวยร่ำรวย
สบาย
โชคดีปีใหม่เด้อปลาลุงเด้อ
เออ
โอ้มาเห็นเส้นมาผ้าให้มีแต่ร่ำมีแต่รวย
โอ้
คือให้ ให้ซื้อ เลขหกตัวเด้อปลาลุงเด้อ
เพิ่นว่าให้ถูกเลขหกโตเด้อเพิ่นว่าป้าลุง
ร่ำรวยร่ำรวย อยู่ดีมีแห้งอุปถัมภ์คำสู้
เพิ่นก็ดีใจนำป้าลุง
ตำหูปลาลุงไหม
นั่งตั้งหัวเข่า ให้ลูกเบิ้ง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 แม่แก้ให้มามามา
ภาษาคนบ้านนอกแหละเพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้เรียนป้าลุง อันนี้คือแม่หลานป้าลุง หลานก็มีความสุขมาเห็นพ่อเห็นแม่
ตั้งข้อ
เหมือนกับป้าลุงให้กำลังใจหลานหั้นแหละที่ผ่านมา หลานก็สู้เพื่อน้องแคน สู้เพื่อป้าลุง และ อย่างที่ตั้งไว้ก็คือบ้านน้องแคนนั่นแหละป้าลุง หลานถ่ายคลิปช่วยน้องแคนเพื่อหารายได้ ซื้อนมให้น้องแดนนี่ เพราะว่าแม่เพิ่นบ่มีนมป้าลุง หลานก็โอ้ เหนื่อยหลายอย่างป้าลุง เพราะว่า หลานก็
มันค่อยยาก
จักจะทำบ้านแล้วก็ ซื้อหมากพริกแป้งนัวแหล้วป้าลุง
นี่
หลานก็สิบ่ได้ค่อยทำงานเพราะว่า
ไปแปลงใหม่ไป
หลานก็ยังสิได้ไปกวดคืนอยู่ คิดยากหลานก็มื้อนี้อยากไปกวดก็โต ก็เลยยากแรงก็เลยบ่ได้ไป เป็นห่วงควาย
อืมตีลูก
ก็เหมือนเป็น
ห้องหาแม่เนาะ
เงินที่ป้าลุงฝากมาให้หลานนะฮะ <coughs> หลานก็เป็นไอป้าลุง ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อป้าลุง
โอ้ยอีมุก
หลานก็สิออกมื้อหน้าออกไปส่องเบิ่งน้องแนนป้าลุง
มุกนั่นบ่
เพราะว่าน้องแนนอยู่กับน้องแดนนี่ คลิปนี้ ก็ฝาก ชื่นชมหน่อยเด้อป้าลุง แล้วก็
โชคดีปีใหม่เด้อปลาลุงเด้อมีแต่ร่ำมีแต่รวยมีแต่โชคมีแต่ลาภ
เพิ่นว่าให้มี
ให้ถือเลขหกตัวเด้อปลาลุงเด้อ
เพิ่นว่าให้ป้าลุง
ถือไว้ใต้ดินร่ำรวยร่ำรวยสิ้นปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ให้มีแต่โชคมีแต่ลาภให้อยู่ดีมีแห้งมีแต่ร่ำมีแต่รวยละบาดนี้ บ่อยเจ็บบ่อยพ่อเนี่ย อันนี้เมื่อหนา ก็ทำความสู้ให้พอลูกเจ็ดเด้อปลาลุงเด้อ ขอบ มกขอบใจป้าลุง แล้วทั้งลุงบอยพ่อ
เออ
ให้ถึงเลขหกโตพุ่นเด้อ ลุงบอยเด้อ ร่ำรวยร่ำรวยลุงบอย อยู่ดีมีแห้ง
เพิ่น
บ่ได้ลืมบุญลืมคุณป้าลุง
เออ
แล้วให้มิตรร่ำมิตรรวย
ซอยลูกให้แล้วก็ขอบคุณเพิ่น
อุปถัมภ์ค้ำชู และอุปถัมภ์ค้ำชูให้ลูกผู้ค้าป้าลุง
เออมุกใจ
แล้วก็มกขอบใจเด้อให้มิตรร่ำมิตรรวยแหละแนวบ่ดีให้ทิ้งไปน้ำปีเก่าให้เอาแต่แนวดีๆมาสู่ลูกสู่หลานสู่บ้านสู่เมืองให้ร่ำรวยร่ำรวยเด้อป้าลุงเด้อเอาสาธุป้าลุง
เออยอม
อยู่ดีมีแฮงอุปถัมภ์ค้ำชู
นี่คือแม่ปะลุงเพิ่นก็นบมืออวยพรให้ปะลุงเพิ่นก็ดีใจนำหลายๆปะลุงที่ปะลุงมาผลักดันขึ้นให้จาก
เบิ่งลูก
ความทุกข์ยากและความห่วงใยปะลุงคลิปนี้ก็คลิปคืออย่างที่ล่าสุดปะลุงหลานก็บ่คิดบ่ฝันว่าพ่อสิ
ขาก็ได้
เป็นคำอวยพร ศาสนาให้ หลานและก็ปะลุง ขอให้ป้าลุงร่ำรวยร่ำรวยเด้อ สบายดีป้าลุงพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้หลานก็สิได้ลาแล้วเด้อป้าลุงฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องน้องแคนเด้อป้าลุงบ๊ายบายสบายดีป้าลุง หลานก็เว้าบ่เป็นปานใดป้าลุง ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ หลานก็เป็นห่วงน้องแนนสิออกนาแล้วแหละป้าลุง
คนติด